สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สวนดาบนา วันนี้ครับ ดาบนาจะมา พาทำ ปุ๋ยปรับปรุงดิน สูตรเร่งด่วนครับ เกษตรกร ท่านใดที่ หาสารปรับปรุงดิน ไม่ได้เนาะ อย่างเขตบุรีรัมย์นี่ จะหายากหน่อยของของคูโรดนะครับใช้ดีมากเลย แต่ว่า ของบุรีรัมย์นี่ หายากหน่อยแล้วดาบนาจะพามาทำเองนะครับวันนี้นะ สารปรับปรุงดินนี่เพื่อ ล่อรากเร่งรากนะครับ ทำให้เร่งราก เพื่อให้เราฟื้นต้นได้ง่ายในการทำชุดใบเนาะ ช่วงนี้ดาบนากำลังจะทำชุดใบ ชุดใบที่สองเริ่มเริ่มจะออกมาแล้วครับ ก็เลยว่า จะล่อรากปล่อยเขาออกมาหน่อยนึงโดยการที่เรา เราใส่ปุ๋ยนี่ครับ เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับเคมีนะครับ ปกตินะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนเสร็จแล้วค่อย ครั้งต่อมาก็ใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีเสร็จ ครั้งหนึ่งครั้งที่สองก็ใส่อินทรีย์ เพื่อลดในการ ใบไหม้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ไม่ต้องดูยี่ห้อครับหาดูได้ตามท้องตลาดเลยครับหาตรงตัวไหนที่มันมี ไอ้พวกฮิวมิกเยอะๆมีสารอาหารเยอะๆครับเอาเลยครับ แต่ว่าจะให้ดีก็ เป็นปลาเขานะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปลาเขานี่ผมผมใช้แล้วใช้ดีมากแต่หาซื้อไม่ค่อยได้ เราก็ปรับปรับสภาพเอาครับ เราก็ ตัววิธีครับนี่ มียิบซ้ำมีตัวนี้ที่เพื่อนๆ ทำบาซิลัสไว้แล้วเหมือนดาบนาที่ทำบาซิลัสไว้แล้ว จะมี บี มีสตาร์ทนะครับหรือวิตามิน บี หนึ่ง สำหรับพืชนะครับ อยู่ในนี้มีผสมกันระหว่างฮิวมิกฟูวิก แล้วก็ บีสตาร์ท บี หนึ่ง แล้วก็ ที่เชื้อบาซิลัสที่หมักแล้วครับผสมไว้นี่นี่ครับผสมไว้ในนี้ เพื่อในการเร่งรากและก็ ฆ่าไฟท็อปได้โดยที่บาซิลัสหลายหลายสายพันธุ์ เขาจะไปทำ ฆ่าเชื้อราพวกไฟท็อปอะไรได้นะครับ ดาบหน้าจะพามาทำ โดยโดยวิธีนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต วางแมสก่อน ผสมตักปุ๋ยอินทรีย์ผสมก่อนครับ ผสมลงไป อันนี้เขา จะมีพวกฮิวมิก เสริมมาด้วยครับ ยี่ห้อนี้มีฮิวมิกฮิวมิกเสริมมาด้วย ฮิวมิกจากปลาทะเล ดาบนาก็หาได้จะตามท้องตลาดแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างนี้เสร็จแล้วครับ เราก็เอานี้ลงไปคลุกคลุกกับเม็ดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อว่าเราจะใส่ยิบซ้ำนะครับ มันจะได้ไม่ฟุ้งเวลาเราไปหว่าน ครับอันนี้ผสมไปแล้วมีบาซิลลัส มีบีสตาร์ทหรือ บี หนึ่ง แล้วก็ฮิวมิกฟูวิกนะครับ ตัวนี้สำหรับเร่งรากครับล่อรากรากปล่อยให้ขึ้นมาขึ้นมากินกินอาหารครับ เทลงไปครับ เราก็เทลงไปสักหน่อยนึง คลุกไปให้เม็ดให้เม็ดปุ๋ยเรา เปียกครับ แป๊บเดียวดูดหมดเลย สูตรนี้สูตรประหยัดครับ สูตรประหยัดแล้วก็ สูตรประหยัดแล้วก็ มีคุณภาพมากครับ เราจะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดามันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าสูตรนี้นะ มันได้ทั้งสารปรับปรุงดินทั้งยิบซ้ำนะครับ ได้ทั้งยิบซ้ำเพื่อ ไปปรับสภาพ พี เอช ของดินนะครับ ปรับสภาพ พี เอช ของดินให้เป็นเป็นให้เป็นกลางครับ โดยใช้ยิบซ้ำ เสร็จแล้วเราได้ฮิวมิกฟูวิกและก็ B บี หนึ่ง หรือ B Start แล้วก็เชื้อบาซิลลัสทับซิลิสอยู่ในนี้ด้วย เป็นการที่ว่า เราใช้สารปรับปรุงดินทีเดียวเราได้ได้ครบทุกอย่างเลยครับ โดยเราทำเองโดยแบบสูตรประหยัด ประหยัดต้นทุน ปุ๋ยอินทรีย์สอบหนึ่งก็อยู่สามร้อยกว่าบาท ยิบซ้ำ ก็ บริสุทธิ์ยิบซ้ำ เก้าสิบห้าเก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ก็สอบหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบครับ ของดีๆหน่อยของ ร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าใช้ยิปซัมที่แพงหรือตาพระอาทิตย์หรือตาอะไรนั่นที่เขาปรับปรุงดินมาแล้วที่เขา ใส่สารธาตุรองธาตุเสริมมา ก็แพงขึ้นครับแต่ว่าเราหาซื้อหาซื้อยาก สิ่งใดที่เราหาซื้อง่ายๆเราก็มาประยุกต์ใช้เอาครับ ดาบนาใช้สูตรนี้ ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ลดต้นทุนด้วยแล้วก็ ประหยัดด้วยครับ เน้นประหยัดต้นทุนครับ เราก็ได้สารปรับปรุงดินที่มีคุณภาพ ที่มีคุณภาพสูงครับ ครับเพื่อนๆถ้าลองเอาไปใช้ทำดูครับ สวนไหนที่ เป็นสวนที่ขนาดเล็กนะครับที่เราพอทำได้ ก็เอาไปทำดูแต่สวนไหนที่ใหญ่เราใช้คนงานเราอะไรก็ อาจจะมีเครื่องผสม หรือว่าซื้อสำเร็จรูปจาก อาจารย์สั้นหรือว่า ของครูโรจน์นี่ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมการันตีให้ได้ว่าดี แต่ว่าถ้าหาซื้อยากก็ทำแบบผม ก็ดีเหมือนกันครับดีดีเหมือนกัน ดาบนาการันตีให้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดาบนาจะขอตัวไปใส่ณวันนี้ จะทำให้เสร็จ ก่อนไปก็เดี๋ยวดาบนาพาดูต้น นี่หน่อยนะครับว่า ใบรอบสองเขาเริ่มออกมาแล้ว หลังจาก เดี๋ยวนี้ฝนยังก็ยังไม่ตกเลยครับเพื่อนๆเขตรอยต่อระหว่าง กัมพูชากับ บุรีรัมย์นี่ คนมาทางนี้แต่ตกเขตทางกัมพูชามากแต่ว่าทางทางทางดาบนานี้ไม่มีน้ำเลย ปีที่ผ่านมานี่ รู้สึกว่า ไม่มีน้ำลดเลยครับ หน้าแล้งนี่ สาหัสสากันมากทำให้ใบเขาร่วงจนแทบจะฟื้นต้นไม่ต้นไม่ได้ครับ ดาบนาก็ได้ปรับแล้วครับปรับน้ำแล้วเจาะบาดาลสองบ่อแล้ว ว่าปีนี้จะเอาลูกว่า จะได้ขนาดไหนอันนี้ใบ ใบสองเขาเริ่มออกมาแล้วครับดู ร่องรอยที่ ที่ ใบเขาร่วงหมดเนี่ยหลังจากไม่มีน้ำลดครับ ฟื้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าดีแต่ก็จะมีเชื้อราพวกใบติดพวกอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ดาบนาก็ได้พ่นยาแล้วก็อยู่แล้วครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ทำยากมาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากฝาก เอฟ ซี ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ